จะรักหรือจะร้ายศึกมังกรชนมังกร ระหว่างเขี้ยวกุดและไลท์ฟิลลี่ รักหรือลบ ใครคือมังกรที่แกร่งที่สุดในตระกูลฟิลลี่ ทูตเลดหรือเจ้าเขี้ยวกุด สายพันธุ์ไนท์ฟิลลี่ จุดเด่น ความฉลาดกลยุทธ์แม่นยำ การควบคุมพลาสมา breath สุดเฉียบ ความสามารถพิเศษ ปีกหลังสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศ ยิงพลาสมาแม่นยำสูง จุดอ่อนต้องพึ่งหางเทียมในการบินสมบูรณ์แบบ ไลท์ฟิลลี่ สายพันธุ์ไลท์ฟิลลี่ จุดเด่น ความเร็วสูง ความลื่นไหลในอากาศ สายลอบโจมตี ความสามารถพิเศษ หายตัวได้ในแสงแดดหลังจากยิงพลาสมา จุดอ่อน พลังกายอาจน้อยกว่าเขี้ยวกุดเล็กน้อย ไม่มีประสบการณ์รบเท่า มุมมองที่ หนึ่ง เขี้ยวกุดชนะด้วยประสบการณ์ต่อสู้ที่มาก ทั้งกับมังกรยักษ์และนักล่า เขี้ยวกุดสามารถวางกลยุทธ์ ตอบโต้การพรางตัวของไลท์ฟิลลี่ได้ และการยิงพลาสมาของเขาก็แม่นแบบไม่พลาด มุมมองที่ สอง ไลท์ฟิลลี่ชนะด้วยความเร็ว บวกความสามารถในการหายตัว ไลท์ฟิลลี่อาจโจมตีแบบ hit and run ทำให้เขี้ยวกุดเหนื่อย และเสียเปรียบในระยะยาว มุมมองที่ สาม เสมอกันหรือไม่ยอมสู้กันจริง ๆ แฟนๆ หลายคนอาจชอบแบบจบอบอุ่น ทั้งคู่สู้กันไปมา แล้วหยุดมองหน้ากัน จากนั้นก็จูงมือบินหนีไปด้วยกัน ทั้งหมดเป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้น ลองจับทั้งคู่มาสู้กันแบบขำๆ เพื่อนๆ คิดว่าไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ